สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ น้องกองทัพให้โชคอีก อ๋อมสกาวใจถูกลอตเตอรี่อีกแล้ว ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่ หนึ่ง รางวัลละ หก ล้านบาท ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สามเจ็ด เลขหน้า สาม ตัว สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท สองสี่เจ็ด สี่ห้าแปด เลขท้าย สาม ตัว สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท สามสามหนึ่ง เจ็ดห้าห้า เลขท้าย สอง ตัว หนึ่ง รางวัล รางวัลละ สองพัน บาท หมายเลข เก้าห้า ทางด้านอ๋อมสกาวใจ โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมว่า เย่เย่รอบนี้มาอีกแล้ว เจ้าพ่อจอมทัพ กรุบกริบนะครับ อิอิ รางวัลที่หนึ่ง มาได้แล้วนะ เจ้าพ่อจอมทัพ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ